ลงจากรถแท็กซี่มาก็จะ อ๋อเราจองตั๋วของบขสไว้นะครับผม ก็จะอยู่ตรงชั้นหนึ่งเนี่ยครับบขส ตรงนี้ครับ เดี๋ยวก็เอาสลิปเงินที่เราโอนจ่ายไปขึ้นเป็นตั๋วครับผม ของเราชานชาลาที่สิบสองอยู่ตรงอาคารตรงนั้นเลยครับผม ไม่ต้องเดินข้ามมา ถ้าเดินข้ามมามันก็จะเป็นเก้าสิบกว่าแล้วครับผม ชานชาลาสองนี้จะเป็นไปทางเหนือครับผมที่เรานั่งไป เชียงใหม่ เชียงใหม่เชียงราย ส่วน ของบขสชานชาลาที่ สิบสองอยู่แถวนี้ครับ เดี๋ยวดูหมายเลขก่อน อยู่ตรงอาคารนี้เลยครับผม หกโมงสี่สิบหกรถมาจอดตรงชานชาลาแล้วครับผม อันนี้เราอยู่บนรถแล้วครับผม เราจะไป ลงที่ขนส่งกลางครับ เป็นรถของบขสครับผม สาย กรุงเทพด่านเจดีย์สามองค์ครับ ค่าตั๋วหนึ่งร้อยสี่สิบสองบาท รถจะเป็นแบบมหนึ่งขนะครับผม เก้าแถว สามสิบหกที่นั่ง แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านหลังสุดแบบนี้นะครับ ตอนนี้เจ็ดโมงนะครับผม รถขยับออกจากชานชาลาแล้วครับ ประมาณ สิบโมงเจ็ดนาทีถึงที่บขส.การแล้วครับผม อันนี้เรา ลงรถ ตรงที่บขส.การครับผม เดี๋ยวเราจะนั่งรถเมล์เอราวัณข้างหน้าเนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปดูเวลาก่อนว่ามีเที่ยวกี่โมงมั่ง อันนี้รอบเวลารถ จากบขส.การไปเอราวัณนะครับผม มีหกโมง เก้าโมงสี่สิบ สิบเอ็ดโมง บ่ายโมง บ่ายสองครึ่ง สี่โมงเย็น รอบสุดท้ายก็คือห้าโมงสี่สิบครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราหาอะไรทานก่อนก็ได้ ตอนนี้ สิบโมงสิบห้านาทีครับผม เรารอนั่งรถเมล์เอราวัณไปน้ำตกเอราวัณครับ รถเที่ยวต่อไปคือ สิบเอ็ดโมงครับ ส่วนอันนี้คือบรรยากาศตรงขนส่งกาญจนบุรีครับ เดี๋ยววันที่เรากลับมาเราอาจจะนั่งดูก่อน ถ้าไม่นี่มินิบัสก็รถตู้ครับ ขากลับถ้าเราจะนั่งรถทัวร์ของบขสมีรอบบ่ายโมงครับ นี่เราจะกลับเราอาจจะนั่งรถตู้มินิบัสหรือบางที อาจจะบขสเหมือนเดิมครับ รถทัวร์ มีรถออกรอบบ่ายโมงครับผม อันนี้เป็นตั๋ว รถบัสเอราวัณครับ หกสิบบาท รถออก สิบเอ็ดโมงครับ สิบโมงห้าสิบแปด รถเมล์เอราวัณขยับออกจากท่า ขนส่งบขสการแล้วครับ ประมาณเที่ยงครึ่งเรามาถึงอุทยานแห่งชาติเอราวัณแล้วครับ เที่ยงสามสิบห้าเที่ยงครึ่งโดยประมาณครับผมมาถึงตรงทางเข้าอุทยานแห่งชาติเอราวัณ แล้วก็จ่ายค่าเข้าอุทยานครับผู้ใหญ่หกสิบเด็กสามสิบ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติผู้ใหญ่สามร้อยเด็กร้อยห้าสิบครับ ดูจากป้ายตรงนั้นครับ พอเข้ามาด้านในก็จะมีเจ้าหน้าที่ ตรวจตั๋วอีกทีครับผม นี่รถรถบัสรถเมล์เอราวัณครับผมมาจอดถึงในอุทยาน ตอนนี้มันเกือบเกือบบ่ายโมงเราน่าจะเช็คอินได้แล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปเช็คอินดูว่าได้บ้านพักหรือยัง แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ ไปหาอะไรทาน เดินเข้าไป เช็คอินก่อนครับผม ดูว่าได้บ้านพักหรือยัง เราลงทะเบียนเช็คอินไปแล้วนะครับผมจะเข้าบ้านพักได้ตอนบ่ายสองครับผม ตอนนี้ประมาณบ่ายโมง เดี๋ยวเราจะ ทานข้าวก่อนแล้วกัน แล้วก็รอเข้าห้องพักก่อน ไม่รีบครับ เราพักที่นี่สองคืน เพราะว่าตอนแรกเรา ว่า จะจริงๆที่นี่จะไปกลับก็ได้ one day trip แต่มันรีบเร่งไป ก็เลยจองบ้านพักดีกว่า จองบ้านพักสำหรับสองท่านครับ ราคา แปดร้อย มีส่วนลดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ ห้าร้อยหกสิบ ครับผม เราก็เลยจองสองคืนเลย โอเคนะครับ จากจุดเช็คอินนะครับผม เลี้ยวขวาไปทางป้ายอุทยาน ห้าร้อย เมตรถึงน้ำตกครับ จากจุดเช็คอินด้านบนนะครับผมเดินลงมา จะเป็นป้ายอุทยานแห่งชาติเอราวัณนะครับผม เอราวัณ National Park แล้วก็ ทางนี้จะทางไปน้ำตกครับ ประมาณ ห้าร้อย เมตรครับผม แต่เรายังไม่ไปครับผม เดี๋ยวตอนนี้มันบ่ายโมงเราจะทานข้าวก่อน แล้วก็รอเข้าบ้านพักก่อนแล้วค่อยไปเล่นน้ำตกครับ สำหรับใครที่ไม่อยากเดินนะครับผมจะมีบริการรถกอล์ฟด้วยนะครับ ผู้ใหญ่ยี่สิบเด็กสิบบาทครับ แต่ถ้าจะเดินก็ประมาณห้าร้อยเมตรเดินเข้าไปทางด้านนี้ครับ รถเมล์เอราวัณจะจอด ในอุทยานแบบนี้ครับผม จะมีเวลาตามป้ายเนี่ยครับ จาก เอราวัณไปบขส.การ มีตั้งแต่แปดโมงครึ่ง สิบโมงเที่ยงแล้วก็บ่ายสองครึ่ง แล้วก็ รอบสุดท้ายจะเป็นสี่โมงครึ่งครับผม ใช่ไหม ใช่ แล้วนี่จากการมาเอราวัณ มีตั้งแต่แปดโมง เก้าโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมง สิบห้า บ่ายโมง บ่ายสองครึ่ง สี่โมง แล้วก็รอบสุดท้ายจากบขส.การห้าโมงห้าสิบครับ รอบสุดท้ายจาก เอราวัณสี่โมงครึ่ง โอเคนะครับ ออกค่ารถคนละหกสิบครับ ตรงอุทยานก็จะมีร้านอาหารนะครับผม เดี๋ยวเราเลือกก่อน เข้าร้านไหนดี ยังไม่รีบครับยังมีเวลาเพราะเราพักที่นี่สองคืน ได้ ได้บ้านพักคืนละห้าร้อยหกสิบครับ สบายกระเป๋า เช็คอินได้ตอนบ่ายสองครับผม ตอนนี้คือเลือกร้านอยู่
อาหารตามสั่งมีนะคะ แวะก่อนค่ะ ตามสั่งในร้านได้ค่ะ ข้าวผัดผัดกะเพราก๋วยเตี๋ยวน้ำ
เดี๋ยวมาร้านท้ายๆดีกว่าคนไม่เยอะดี เราชอบร้านแบบคนไม่เยอะครับ จะได้ไม่ต้องรอคิวนาน ร้านอาหารจะปิดห้าโมงเย็นนะครับผม เราต้องมาสั่งใส่กล่องไว้ก่อนห้าโมง เอาไว้ทานตอนกลางคืนครับ ไหนๆก็มาเที่ยวหลายครั้งละ ซื้อพาสปอร์ตด้วยละกัน เล่มละหนึ่งร้อยยี่สิบครับ ไหนๆก็มาบ่อยแล้วครับ ก็เลยซื้อพาสปอร์ตอุทยานด้วย พาสปอร์ตพร้อมปกใสหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ตอนนี้บ่ายสองเราได้กุญแจห้องพักแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่บ้านพักกัน จากทางเดินเข้าน้ำตกทางโน้นนะครับ นั่นคือที่ทำการอุทยานที่เราเช็คอิน เดินมาตรง ตรงนี้ก็จะเป็นป้าย ลานกลางเต็นท์ค่ายเยาวชนบ้านพักเอราวัณ ของเรา สองศูนย์สองทับสาม ครับ บ้านพักเอราวัณ เดี๋ยวพาไปเดินดูบ้านพักครับ อันนี้คือรถกอล์ฟสำหรับคนที่ไม่อยากเดินนะครับผม ยี่สิบบาทครับ ผู้ใหญ่ยี่สิบเด็กสิบ ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวถ้าข้อมูลผิดเดี๋ยวพิมพ์แก้ให้ อันนี้เราจะเดินไปบ้านพักครับ เรากำลังจะเดินไปบ้านพักนะครับ ของเราอยู่โซนสองบ้านพักริมธารครับ
По два часа на тайский массаж записались. Два часа массажа, представляешь? Все, ладно, давайте, пока.
เราซื้อพาสปอร์ตอุทยานด้วยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท พร้อมปกใส อันนี้เป็นบ้านพักของเราวันนี้ครับ สองศูนย์สองทับสาม เป็นบ้านพักริมธาร คืนละ ห้าร้อยหกสิบ ครับ จริงๆราคา แปดร้อย อันนี้รถกอล์ฟสำหรับคนที่ไม่อยากเดินนะครับผม ยี่สิบบาท อ๋อ บ้านพัก <laughs> ราคา แปดร้อย แล้วก็ได้ส่วนลดอีก สองร้อยสี่สิบ ก็เหลือคืนละ ห้าร้อยหกสิบ ครับ เราพักที่นี่สองคืน ถ้าเป็นบ้านพักสำหรับสามคน เนื้อจะพันสอง ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ ไม่แน่ใจเหลือเท่าไหร่ <laughs> น่าจะ แปดร้อย กว่าหรือเปล่า แปดร้อยหกสิบ โดยประมาณนะครับ แล้วก็มีลานกลางเต็นท์ ฝั่งโน้นโซนลานกลางเต็นท์ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเดินดูครับ แต่ตอนนี้เราจะไปบ้านพักก่อน โซนริมธาร โอเคนะครับ เราเป็นสายเดินครับไม่ต้องพึ่งรถกอล์ฟ เดินลงเนินมา สักแป๊บก็จะเจอป้าย ลานกลางเต็นท์ ค่ายเยาวชนบ้านพักเอราวัณ น่าจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้าเนี่ยครับ เดินมาเกือบเกือบสี่ร้อยเมตรก็ถึง ทางแยก ตรงนี้ครับ สถานที่กลางเต็นท์ค่ายเยาวชน แล้วก็เดินลงมาตามตามตามทางนะครับผม โซนบ้านพัก <coughs> ลานกลางเต็นท์แล้วก็ค่ายเยาวชน จะเป็นบ้านพักของเราจะเป็นโซนริมธารนะครับผม อันนี้เป็นธารน้ำจากน้ำตกนะครับ อ๋อเมื่อกี้ที่เราซื้อพาสปอร์ตอุทยานแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ลายเซ็นฉลามเซ็นเลยครับผม อันนี้ลายเซ็นคนดัง โอเคนะครับ ไปดูบ้านพักกัน เดินเข้ามาเรื่อยๆก็จะมีป้ายบอกนะครับผม เดินไปตามป้ายตามทางแล้วกัน ไม่มีป้ายบอกว่าบ้านพักไปทางไหนอะ Camping Service Camping Site เรามองอยู่ว่าบ้านพักไปทางไหน น่าจะทางนี้ครับ อันนี้จาก จากทางเข้ามานะครับผมมาตามป้าย ถึงแล้วครับบ้านพัก แต่ไม่รู้หลังไหนนะของเรา สองศูนย์สองทับสาม ครับ ดูป้ายแล้วกันว่าหลังไหน อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำของลานลานกลางเต็นท์แน่ๆ